ต่อกันที่เรื่องสุดท้ายนะคะ ข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้เป็นการแจ้งจับ ลาซาด้า หลายคนตกใจว่าแจ้งจับ ลาซาด้า ทำไมใช่ไหมคะ ก็คือว่าคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรี แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ พร้อมด้วยปลัดกระทรวงพาณิชย์ แล้วก็อธิบดีกรมการค้าภายในร่วมกันแถลงผล การจับกุมผู้กักตุนและขายหน้ากากอนามัยเกินราคาว่าสามารถจับกุมได้สามรายโดยขายบนแพลตฟอร์มของ ลาซาด้า นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันมีทั้งหมดตอนนี้ก็คือมีอยู่สามร้าน หนึ่ง คือเป็นร้านขายยาดีดีฟาร์มา พบสินค้า ยี่สิบแปด กล่องขายเกินราคา ซึ่งตามจริงแล้วเนี่ยมันขายในราคาแผ่นละ ยี่สิบสอง บาท โห ยี่สิบสอง บาทเลยนะ ปกติเราซื้อกัน สิบห้า บาทนี่ก็ยังแพงแล้วนะ อันนี้คือขายเนี่ยตอนนี้คือ ยี่สิบสอง บาท ก็เลยโดนจับกลุ่มร้านที่สองเป็นร้าน เก้าสองแปด ช็อป ย่านทรงวาดกรุงเทพมหานคร และร้านที่สามเป็นร้านแอปพาย แอนด์ แอนด์ เซฟตี้ เอ็น เค ที่จังหวัดนครปฐม ทีนี้เนี่ยทั้งสามร้านที่ไปขายบนแพลตฟอร์มของ ลาซาด้า นะคะ จะมีความผิดสองข้อหาก็คือหนึ่งขายเกินราคา มีโทษจำคุก ห้า ปีปรับ หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และสองคือค้ากำไรเกินควร มีโทษจำคุก เจ็ด ปีปรับ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท หรืออาจจะโดนทั้งจำทั้งปรับ ประเด็นก็คือนอกจากจะเอาผิดกับ สาม ร้านที่จำหน่ายแล้วที่วีเจครีมพูดไปชื่อร้านเมื่อกี้ กระทรวงพาณิชย์ยังแจ้งความเอาผิดกับกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ ลาซาด้า ประจำประเทศไทยในฐานะตัวการร่วมค่ะ คุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะคะ แล้วประเด็นก็คือเขาบอกว่ามีโทษเท่ากันกับผู้ค้าก็คือ สาม ร้านที่กล่าวถึงไปเมื่อกี้นี้ทีนี้คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็เปิดเผยบอกว่าขณะนี้มีการใช้ช่องว่างทางกฎหมายที่ให้หน้ากากอนามัยเป็นสินค้าควบคุมขายไม่เกินอันละ สองบาทห้าสิบ สตางค์เนี่ย แต่พบว่าแม้จะขายในราคาควบคุมคือ สองบาทห้าสิบ สตางค์ แต่คุณกลับไปบวกค่าขนส่งที่มันแพงเกินจริง คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์บอกว่าทำแบบนั้นมีความผิดเหมือนกันนะคะ โดนลงโทษเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าหัวใสอย่าหัวหมอนะคะขอขอบคุณรูปภาพจากอีจันด้วย เพราะฉะนั้นใครที่มีเรื่องราวของเขาเรียกว่าแหล่งที่กักตุนสินค้าหรือขายของแพงเกินจริง แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นะคะ สำหรับใครที่อยากอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมคลิกไปได้ที่เว็บไซต์ของเรา jarm ดอท คอม แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ค่ะที่คุณชื่นชอบได้ที่เพจของเราเจาะจานสระอามอม้าจามเป็นภาษาไทย สำหรับวันนี้วีเจครีมลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์และกด See First ของเพจจาม และอย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งในช่อง YouTube ของจามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากจาม ดอท คอม จ้า เข้ามาคอมเมนต์และพูดคุยกันเยอะๆนะ เดี๋ยวจะเข้าไปอ่านทุกข้อความเลยจ้า